สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับเราจะมา ดูวิธีการเลือกซื้อเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้าเนี่ย ของคันนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำมันรั่วซึมตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยถังน้ำมันนี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อเครื่องตัดหญ้าเนี่ยเราต้องก้มดูตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าถังน้ำมันเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับผม ถ้ามันเป็นแบบนี้เราอย่าซื้อเลยนะครับเพราะว่าซื้อมาแล้วเราต้องมาเสียตังค์มา แก้ไขเรื่องน้ำมันรั่วอีกนะครับผม ของเครื่องนี้ เคยเปลี่ยน ตัวลูกยาง ถังน้ำมันแล้วนะครับเปลี่ยนไปได้สักเดือนหนึ่งมันก็รั่วอีกแล้วนะครับผม น้ำมันเนี่ยเวลาที่เราใส่น้ำมันเนี่ย น้ำมันเนี่ยมันจะรั่วซึมอยู่บริเวณนี้นะครับนะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันจะสั่นไปสั่นมาเนี่ย ตรงนี้มันจะเก็บน้ำมันยังไงก็ไม่อยู่นะครับผมถึงแม้จะเป็นลูกยางใหม่นะครับใช้แค่เดือนเดียวก็รั่วแล้วนะครับผม ถ้าเราเวลาเราเลือกซื้อนะครับให้เราดูถังน้ำมันด้วยนะครับ เป็นแบบนี้อย่าซื้อนะครับ มันจะมีปัญหาน้ำมันรั่วซึมแน่นอนนะครับผม ให้เราดูถังน้ำมันที่มันเป็นแบบนี้นะครับนี่เลยแบบนี้นะ แบบที่ว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับแบบนี้นะครับ แบบที่มันเป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ มันจะไม่มีปัญหาในการรั่วเลยนะครับผมนอกจากว่ามันจะแตกนะครับก็คือว่าผ่านการใช้งานแล้วมันก็จะแตกนะครับอันนี้ก็จะแตกอยู่อันนี้ได้เปลี่ยนออกไปแล้วนะครับ ถ้าแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการรั่วซึมแน่นอนนะครับ สายก็จะเสียบไว้แบบนี้ก็จะใช้ได้ยาวๆนานๆเลยนะครับ ของคันนี้ จะต้องได้แก้หลายรอบอยู่นะครับเพราะว่าอันนี้เปลี่ยนไปแล้วรอบนึงนะครับลูกยางมันมีขายอยู่ นะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้ไม่นานนะครับเดือนสองเดือนก็รั่วนะครับ แก้ไม่จบนะครับถ้าแบบนี้ วิธีที่จะแก้ให้จบก็คือว่าเปลี่ยนถังใหม่นะครับผม เคยเปลี่ยนให้ลูกค้าอยู่เหมือนกันนะครับที่มันเป็นแบบนี้นะครับเปลี่ยนมาเป็นแบบรุ่นที่มันไปเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับแบบนี้จะหายขาดแน่นอนนะครับ ถ้าเราจะซื้อเครื่องตัดหญ้านะครับให้เราดูตัวนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ